เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารปลากันนะคะให้ดูนะ ที่สวนสาธารณะนะคะ อ๋อแย่งกันใหญ่เลย สวนเนี้ย ปึ๊บนะคะ สวนสาธารณะนี่ค่ะ เป็นขนมปัง ปลาดูสิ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 ได้อะไรดูสิดูสิโอ้โหตัวนี้ดูตัวนี้นี่ใหญ่มากเลย ว้าว โทรศัพท์ร่วงน้ำนี่หมดกันเลย ดูนี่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 โอ้ โห โอ้ดูโน่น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  มาแล้วมาแล้วนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่วันนี้ คลิปนี้เราจะให้หัวอาหารปลานะ โอ้ว้าว โอ้โอ้นี่ปลาตะเพียนมั้งเขาเรียกปลาอะไรก็ไม่รู้นะที่บ้านเรียกปลาตะเพียนนะ ดูตัวนี้สิใหญ่มากเลยเนี่ย เฮ้ยปลาอะไรเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ปลาทองเหรอ เปียกหมดแล้วอ่ะ พี่ยุน อุ้ยนี่ปลาอะไรนะพี่ยุนเห็นไหมน่ะแดงๆอ่ะ ปลาทองเหรอ ปลาทองปลาทอง ใช่ มาเยอะเลยอ่ะนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ กลัวน้ำมันดีดใส่นะนู่นน่ะน่ะปลาอะไรน่ะนู่นน่ะมาแล้วนู่น มาให้อาหารปลาที่สระหลวงนะคะ โอ้โหโหดูนี่ดูนี่ บักแอบตัวใหญ่มากโอ้โห ที่นี่เขาไม่จับนะคะมันเป็นสวนสาธารณะ ดูสิดูสิ ดูสิดูสิ ดูสิ นี่ เต็มเลยโอ้โห โอ้โห ปลาดุกทั้งนั้นเลยปลาดุกอะไรเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลย
ปลาคาร์ฟมันมี
ปลาอะไรคะน่ะ
ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟเหรอหนูคิดว่าปลาทอง หนูเห็นสีแดงๆว่าปลาคาร์ฟนะคะน่ะ
เมื่อก่อนเขามีเลี้ยงแล้วก็มา
เหรอ
ไม่มีคนก็เลยมาปล่อยอย่างนี้
โอ้ มันเนาะตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ ไอ้นี่มันใช่ปลาบึกไหมเนี่ย
ปลาไม่ใช่ปลาดุกใหญ่เหรอเขาเรียกปลาอะไร
ปลาบึกมั้งปลาดุกมันต้องมีหนวดเลย
อ๋อเหรอเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอเนี่ยตัวเนี้ย
ใช่ปลาบึกก็เปล่าไม่รู้
ไม่รู้มัน
เขาก็มาปล่อยปลาบึกอ่ะ
โอ้โหดูสิน่ะโอ้เปียกหมดแล้ว วาย
ปลาตาย
เยอะมากเลยเนาะ เยอะมากเลย เนื้อปลาอะไรอ่ะปลาตะเพียนเหรอ
ปลาตะเพียน
มันเข้าไม่ถึงอ่ะปลาดุกมันมีเงี้ยงอ่ะ
เมื่อก่อนไม่ค่อยมีปลาดุก
นู่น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 ปลาบึกก็เปล่านั่นไงขาวๆนั่นน่ะ
ปลาคาร์ฟ
ปลาไม่ขาวๆนี่นะ ปลาตะเพียนมันเข้าไม่ถึง โอ้ยเนี่ยตัวเนี้ย เนี่ยเบลเลอร์เลย
ปลาดุกรัสเซีย
โอ้ ปลาตะเพียนมันเข้าไม่ถึงปลาดุกปลานี่มันมีหนวดมันมีเงี้ยง อ๋อเป็นไรล่ะ
เมื่อก่อนปลาสวายเยอะแต่ตอนน้ำท่วมมันหายไปเยอะเลย
เหรอ โอ้น้ำท่วมมันออกไปได้
ปี54
โอ้หลายปีแล้วเนาะ อืดหมดแล้ว เยอะมากเลย คุณลุงแกมาคุยด้วย ลุงมาคุยด้วยอยากก็ได้ความรู้นะคะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าปลาอะไรเป็นปลาอะไรนะเนี่ยปลาคาร์ฟค่ะบอก คุณลุงบอกว่าปลาคาร์ฟนะคะตัวเนี้ยเนี่ยเขาเอามาปล่อย นี่นะคะปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟเนี่ย ปลาอะไรลูกปลาอะไร เนี่ย โอ้ยปลาดุกเผือกหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยปลาดุกเผือกแน่เลย โอ้ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ โอเคก็ลากันไปที่ปลาคาร์ฟนะคะ
จะเอาวางบนมือแล้วมันก็กระโดดขึ้นจิกอาหารเม็ดอ่ะ
อาหารปลานะคะ นี่ค่ะเต็มเลย
แล้วมันก็จะโดด